สนุกมากครับ <laughs> ก็สำหรับในเรื่องนี้ก็ชื่อเรื่องยอดมนุษย์เงินเดือนนะครับ ก็จะเป็นชีวิตของคนที่ ทำงานรับเงินเดือน ซึ่งแตกต่างหลากหลายสาขาอาชีพ แล้วก็ในเรื่องนี้เนี่ยก็จะจำลองเหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์ที่คนที่ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ จะได้เจอกับเหตุการณ์ต่าง ๆ ในเรื่องนี้ครับ ก็เป็นหนังสไตล์ดราม่า and comedy ครับ ก็แตกต่างโดยสิ้นเชิงเลยครับ คือในแต่ละเรื่องเนี่ยครับ โดยปกติแล้วผมก็จะทำงานมีความแตกต่างอยู่แล้ว แล้วก็สำหรับเรื่องนี้เนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากนะครับ คือต้องมา ใส่กางเกงสแล็กใส่เชิ้ตผูกไทอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ทำงานประจำนะครับ ในเรื่องก็ ทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์เข้างาน9โมงเช้าเลิก5โมงเย็น ซึ่งเราไม่ได้มีโอกาสสัมผัสแบบนี้มาก่อน กดลิฟต์ขึ้นตึก มีข้อทำงานของตัวเองอะไรแบบนี้ซึ่งเราไม่เคยเจอแบบนี้ครับ ตั้งแต่ที่เราเรียนจบมาก็ไม่เคยเจอครับ
ยากไหมคะที่ต้องแบบ เล่นในสิ่งที่เราไม่ได้แบบว่า
ยากนะครับ แต่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มันท้าทาย แล้วก็ผมเชื่อว่าในฐานะของนักแสดงทุกๆคนเนี่ยครับ อยากจะทำงานที่มัน ยากๆแบบนี้ แล้วก็มันเป็นอะไรที่พอถ้าเกิดเราทำได้แล้วเรารู้สึกว่าเราจะภูมิใจครับ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่เออรุ่นใหญ่
โอ้ รุ่นเดียวกันก็ได้นะครับ
<laughs> ก็ดีใจค่ะที่ได้ร่วมงานกับพี่ติ๊กนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วย แต่ว่าก็ทุกอย่างก็ผ่านไปได้เพราะว่าพี่ติ๊กเป็นคนน่ารักค่ะ คืออัธยาศัยดีก็คือเวลาเราทำการแสดงอะไรเงี้ย
จริงเหรอพี่ติ๊กเป็นคนน่ารักเหรอ
น่ารัก
คือ ที่คุยไว้เป็นอย่างนั้นนะครับ
เออ ก็ทำให้มันก็แบบไม่เกรงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยช่วยในการแสดงไปได้มากค่ะ
แอบกดดันไหมคะเพราะว่าถือว่าเราใหม่มาก
อืม ก็กดดันค่ะเพราะว่าไม่เคยมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็
ติ๊กได้สอนในการแสดงไหมครับ
อะไรนะคะ
ใน part การแสดงพี่ติ๊กได้สอนหรือแนะนำอะไรยังไงไหม
ส่วนใหญ่จะเป็นการผ่อนคลาย <laughs> ก็มีสอนบ้าง
คือผมไม่ได้สอนอะไรหรอกครับ คือเขา
อืม
ด้วยเรื่องนี้ครับ เป็นอะไรที่ เหมาะกับเขาอะครับในการที่ผู้กำกับ
อืม
casting มานะครับ
อืม
แล้วก็ผมว่าเขาทำได้ดีมาก
อืม
นะครับ จนบางทีแล้วผมยังรู้สึกว่าเกรงด้วยซ้ำเนี่ยเขาว่าเฮ้ยโหทำไมเล่นดีมากขนาดนี้เนี่ย
คุณค่ะ
ครับผมแต่ว่าเสียดายครับที่ไม่มีบท love scene กับต้นหอมครับ
<laughs> ตรงนี้
ครับ
รบกวนเขียนรักโปรโมทให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่นอนเรื่องกับพี่ติ๊กเป็นยังไงบ้างคะ
น้องโบบอกว่าร่วมงานกับพี่ติ๊กแล้วไม่เกรงแต่สำหรับต้นหอมเกรงมากค่ะเพราะว่าต้นหอมคิดอะไรมากกว่านั้น <laughs> คือเป็นการแบบตื่นเต้นอยู่แล้วว่าเฮ้ยเรื่องนี้เจอพี่ติ๊กเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามถามผู้กำกับว่ามีเข้ากันไหมมีเข้ากันไหมมีบทต้องเข้ากันไหมผู้กำกับบอกเดี๋ยวเขียนเพิ่มให้ตรงนี้ก็เลยรับมา <laughs> แล้ว ก็รู้สึกว่าพี่ติ๊กเขาเป็นพระเอกนอกจอด้วยค่ะคือเห็นในจอเขาเก๊กยังไงก็ชีวิตจริงเขาก็ เขาเป็นพระเอกแบบนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าคำพูดคำจาเขาเป็นคนชอบเล่นมุกนะคะ แต่มันเป็นมุกที่พี่ติ๊กเท่านั้นที่เล่นได้ <laughs> เพราะเป็นพี่
ในกองนี้มีภาษาติ๊กเยอะไหมคะ
เยอะมาก เช่นแบบวันนี้เอ้ยวันนี้มันวันมิสเตอร์บีนนี่ วันฮาโลวีน แต่เป็นพี่ติ๊กก็เล่นได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีมุกอะไรของเขาที่เป็นมุกติ๊กเจดอะค่ะ
คือจะโดนหรือไม่โดนผมเล่นหมดนะครับ อย่างน้อยก็
ว่าหนังเรื่องนี้ออกมาแล้วรู้สึกพอใจมากแค่ไหนที่สำเร็จออกมา
อ๋อ ก็ไอความพอใจส่วนตัวก็คงตอบได้ยากนะครับ แต่ว่าก็คือ คิดว่าน่าจะทำความพอใจให้กับท่านผู้ชมได้พอสมควรโดยเฉพาะคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ ว่าเพราะว่ามันจะมีครบทุกอารมณ์เลยครบทุกรสชาติ แล้วก็เรียกว่าเราจะเห็นตัวเองในหนังเลยครับ เห็นตัวเองเห็นเพื่อนๆในสถานการณ์นั้นๆสถานการณ์ที่ทั้งตลกเศร้ากดดันบีบคั้นอะไรเงี้ยครับผม
อือฮึ
เสาแล้วครับยังไงบ้างครับเรื่องแรกเลยเนาะ
ครับ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตเลยครับ ผมก็ ยิ่งได้รู้ว่าจะได้เล่นคู่กับพี่ติ๊กด้วย แล้วก็ได้แบบว่าเจอดาราดังๆ หลาย ๆ คนนะครับ ผมก็แบบว่าตื่นเต้นมาก ต้องแบบว่ารีบปรึกษาทีม acting ด่วนเลย ซึ่งได้ครูบิวนี่ช่วยเหลืออย่างมากเลยนะครับ แล้วก็พี่โจด้วย ก็เป็นบทที่แบบว่าเป็นเด็กฝึกงานที่เราแบบก็ไม่เคยสัมผัสมาก่อนไม่ในชีวิตจริงเพราะเราไม่ได้เคยเป็นเด็กฝึกงานมาก่อน แต่ว่า เราก็สู้เต็มที่ครับ แล้วผมก็มั่นใจว่าเรื่องนี้ต้องมอบความสุขให้กับทุกๆคนแน่นอนครับ
อืม ครับ
ฟังพี่ติ๊กว่า เห็นว่า ปุ๊บแล้วรับปั๊บเลยภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่คิดอะไรมาก
อ๋อคิดครับคิดครับ
ร้อนเงินร้อนเงิน
อ๋อก็ เป็นจังหวะที่พอดีกันนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยจากการติดต่อมาแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่เราว่างพอดีแล้วก็น่าสนใจเราก็เลยรับมันนะครับก็ยังไงตอนนี้ขอฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ5 ธันวาคมครับ ก็ จะได้พบกับบรรยากาศต่างๆของตัวละครต่างๆ แล้วก็ผมเชื่อว่า ตัวละครต่างๆในนี้เนี่ยจะไปโดนใจใครหลายๆคนนะครับบางคนอาจจะเหมือนกับตัวเราเองเหมือนกับเพื่อนร่วมงานของคุณนะครับ แล้วก็อย่างในวันที่5 ธันวาคมครับมี2อย่างเลยครับเหมือนป๊อกเด้งนะครับ ได้พบกับการผจญภัยของผมด้วยครับ ครับครับ
ดูทีวีเสร็จแล้วก็มาดูภาพยนตร์ต่อนะ
มาดูหนัง
ช่วงเช้าดูผจญภัยแล้วก็ช่วงบ่ายไปดูหนังครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่ติ๊กครับทำถึงละครก่อนแล้วกันพี่เดี๋ยวจะมีละครออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอีกแล้ว
ครับผม
เร็วๆนี้
ก็เร็วๆนี้
ครับ
กำลังจะเริ่มถ่ายทำนะครับ ทีละเรื่องเนาะ
จริงๆพอเผยได้ไหม
เรื่องแรกก็เป็นซีรีส์เกาหลีที่มา Remake นะครับAutumn in My Heart ครับผมโดยมีคุณอนันต์นะครับเป็น Producer ครับ
อนันดาใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
ได้นางเอกแล้วครับนางเอกคือน้องออมครับ
ออมสุชาป่ะคะ
ออมสุชา
ตอบไม่ได้เค้กเก่า
สุเช
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่า
ก็กำลังจะถ่ายทำกันซึ่งคาดว่าในปีหน้าน่าจะได้ชมกันครับ
เกรงไหมคะเพราะว่าเรื่องนี้ใน
ก็ คือ ในทุกๆเรื่องเนี่ยครับก่อนที่จะเริ่มมีการทำงานกันเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราต้องเตรียมตัวแล้วก็ต้อง ปรับเปลี่ยนตัวเองต่างๆเยอะมากถามว่าเกรงไหมผมเกรงนะครับในทุกๆครั้งที่ต้องมีการทำงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าผมก็เชื่อว่า มันวันเวลาก็จะค่อยๆทำให้เราค่อยๆคลี่คลายลงนะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยอาจจะยัง ไม่ได้รู้จักตัวแสดงทุกๆครบทุกคนนะครับก็ต้องมีการเวิร์กช็อปแล้วก็ได้เจอกันมากขึ้นแล้วก็รวมทั้งเกี่ยวกับเรียนรู้เรื่องบทมากขึ้นครับ
ด้วยความที่เป็นซีรีส์ยอดฮิตของทางเกาหลีมันเป็นภาคฉบับภาษาไทยพี่ติ๊กอะไรอย่างเงี้ยคนก็แบบโหกรี๊ดกันเกา
ครับ ครับ นั่นน่ะสิครับ <laughs> คือของเดิมเนี่ยครับ ที่ผมดูเนี่ยนะครับ คือทำได้ดีมากเลยครับ
เออ
แต่ว่าเราเพียงแต่ว่ารู้สึกว่าไม่ได้คิดว่าจะต้องทำให้ดีกว่าเขานะครับเพียงแต่ว่าทำให้ได้ดีในรูปแบบของเรา
ครับ
ในแบบที่เป็นเวอร์ชั่นไทยเพียงแต่ว่ายังคงความเป็นเนื้อเรื่องแบบเดิมไว้นะครับ
แสดงว่าต้องมีการศึกษาล่วงหน้าสำหรับเรื่องนี้เหมือนกันดูไปกี่รอบคะ
ดูไปหนึ่งรอบถ้วนครับ <laughs> คือดูไปแล้วก็ร้องไห้ไปครับ
โอ้
ครับ
เห็นว่าช่วงนี้หันมารับงานบันเทิงมากขึ้นกว่าเมื่อปีสองปีที่ผ่านมาแฟนคลับชอบ
ออกอีเวนต์ทุกวันเลยอ่ะ
ดีใจใหญ่เลยเพราะอะไร
ครับก็เพราะว่าเราจะทำให้แฟนคลับมีความสุขนะครับ
เออ
ครับแล้วในปีหน้าก็ยังมีละครต่อ
ใช่
กับทางช่อง3อีก2เรื่องก็คือเรื่อง อย่าลืมฉัน
อ่า
กับมณีมาลานะครับ
กับคุณแอน
ครับผมก็ โพออกมาแล้วครับกับทองผสมนะครับในเรื่องอย่าลืมฉันครับ
พ่อมาแล้ว
แล้วอีกเรื่องอะไร
แล้วอย่างนี้แสดงว่าพี่ติ๊กก็จะอยู่ในเมืองมากขึ้นกว่าเดิมมากกว่าในป่า
ก็คิดว่าแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยครับในการทำงานในพื้นที่ธรรมชาติต่างจังหวัดเนี่ยครับก็ยังคงทำงานอยู่นะครับแล้วก็เพียงแต่ว่าต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้อง
ครับ อ๋อ
อย่างนี้คือลดลงเยอะไหมคะจากเดิม
ครับ
ก็ถือว่าลดลงไม่เยอะครับลดลงปานกลางครับเพราะว่าตอนนี้เราสามารถ balance เรื่องต่างๆได้แล้ว
พอแบบกลับมาในเมืองมากขึ้นแล้วศรีภรรยาว่าไงบ้างครับพี่ติ๊กครับ
ก็
ดีใจไหมครับ
ถ้าคิดแทนเขานะเขาก็น่าจะมีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะ
เออ
เพราะว่าก็ได้เห็นเรา
ครับ
มาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะทำงานในรูปแบบไหนเนี่ยเขาก็บอกผมเสมอว่าเขาก็มีความสุข
อ่าฮะ
ตลอดที่ผมเห็นผมทำงานแบบนี้แล้วก็
ครับ
มันเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์
ครับ จริงๆเขาไม่ได้พูดอะไรกับพี่ติ๊กไหมครับว่าแบบโอ๊ยกลับมาทำงานในเมืองบ้างเถอะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่นะครับเพราะว่าเขาให้เราเลือกเองว่าเราอยากทำแบบไหนนะครับแต่ว่าในสิ่งที่เราทำแล้ว มันดีอะไรเงี้ยเขาเองก็ภูมิใจในงานที่เราทำ
นี่เขาพูดอะไรบ้างไหมคะหลังจากที่พี่ติ๊กหันกลับมาแล้วเป็นงานละครเพิ่มขึ้น
เขาก็บอกว่าดีเหมือนกันที่ทำให้แฟนๆมีความสุขเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าทุกๆคนก็ถามหาหรือแม้แต่
ครับ
เวลาเขาเองเนี่ยไปไหนมาไหนก็จะมีคนถามถึงว่าเมื่อไหร่ที่จะเล่นละครตอนนี้ก็มีคำตอบได้แล้วนะครับ
ครับ
แล้วมีบอกไหมว่าทำงานละครมันต้องถ่ายไม่เป็นเวลาก็จะได้เจอกันไม่ค่อยเยอะ
อันนั้นไม่ใช่ปัญหาครับถึงตัวไกลแต่ใจยังอยู่ครับ
โอ้
เพราะว่ามองว่าเวลาพี่ติ๊กออกไปป่าเยอะๆอย่างเงี้ยมันทำให้กลายเป็นว่าอ๋อแสดงว่านี่แหละทำให้ไม่มีทายาท
อ๋อ
เป็นเหตุผลหนึ่ง
คือไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่เหตุผลครับเหตุผลของผมคือ ความไม่พร้อมมากกว่าเพราะว่าเนื่องจากว่าเราต่างก็ยังคงอยู่ในช่วงที่มันทำงานแล้วก็มีอะไร
ครับ
เรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายเพราะว่าการที่เราจะมีใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับมันต้องมีความพร้อมต้องมีเวลาให้เต็มที่เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันโลกมันเปลี่ยนไปนะครับ เราก็ต้อง เข้มงวดกวดขันแล้วก็เลี้ยงดูซึ่งพอเวลาเราย้อนกลับไปสมัยคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ย โอ้โหกว่าจะได้คนคนหนึ่งมาซึ่งเติบโตมามีชีวิต มันไม่พอแค่นั้นนะครับมันต้องมีอะไรใส่เข้าไปในเรื่องของ คุณงามความดีในเรื่องของ มาลุ้นกันว่าจะเป็นคนดีของสังคมของพ่อแม่ไหมครับ
จริงๆอยากมีไหมคะส่วนตัวถ้าพร้อมแล้ว
พี่ดีครับมี
ก็ผมคิดว่าทุกๆคนก็อยากจะมีเพียงแต่ว่ารอโอกาสนั้นๆมากกว่าครับผมเป็นพวกธรรมชาตินิยมครับ
พี่ติ๊กแล้วนอกจาก
ครับ
Navigator แล้วพี่ติ๊กเล็งธุรกิจอื่นอีกบ้างไหมคะ
ก็คงเป็นธุรกิจเถื่อนครับที่ยัง <laughs> อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ
ครับจริงคู่รักรายอื่นเขาชอบออกงานคู่กันอะไรเงี้ยครับเรามีไหมครับพี่ติ๊กครับที่จะออกงานคู่เพราะไม่เคยเห็น
ครับ
โอกาสจะได้เห็นน่ะ
พี่ติ๊กออกเลยอะไร
คือผมว่าในตอนนี้เนี่ยครับมันเหมือนกับว่าต่างคนต่าง งานคนละรูปแบบกันผมว่า
ครับ
ทำงานคนละรูปแบบแบบนี้ดีกว่าครับทำงานด้วยกันเดี๋ยวทะเลาะกันตายเลยครับครับ
จริงๆมีติดต่อเข้ามาบ้างไหมครับพี่ติ๊กครับ
ไม่มีครับเพราะว่าคืองานของผมแต่ละชิ้นมันเป็นงานส่วนใหญ่เป็นงานแสดงนะครับก็
ครับ
หนังรอบสื่ออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวลองถามดูครับ ครับ
จริงๆเขามีแววไหมครับว่าแบบว่าเหมือนกับออกงานเขาโอเคหรืออะไรประมาณ
ไม่แน่ใจครับ
ครับ
ครับ โอเค
ขอบคุณมากครับ
แป๊บนึงได้ป่ะเดี๋ยวอาจจะย้ายกล้องไปตรงนู้น
ช่วงวันปิยมหาราชที่ผ่านมา
ยังไม่กลับใช่ไหม
มนุษย์เงินเดือน
ใช่ เป็นมนุษย์เงินเดือนที่ไม่ใช่เข้า9 โมงออก